หลายคนอาจจะรู้จักซีรีส์ Dexter ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องที่มีเหยื่อคือฆาตกรด้วยกันเอง จะเป็นศาลเตี้ยฆ่าเฉพาะฆาตกรที่กฎหมายไม่สามารถเอาผิดได้ หรือตามตัวไม่ได้ Dexter จะเป็นคนเอาฆาตกรเหล่านั้นขึ้นเขียงแทนกฎหมาย ซึ่งตัวซีรีส์ Dexter อิงมาจากนิยายของเจฟ ลินเซ่ที่เป็นนิยายซีรีส์ที่เหมือนจะได้แรงบันดาลใจมาจากนิยาย American Psycho เพราะการเล่าเรื่องหลายจุดมีความคล้ายคลึง ซึ่งตัวนิยายกับซีรีส์ Dexter มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร แต่ตัวละครต่างๆ ก็อิงมาจากนิยายเป็นหลัก ถ้าใครอยากรู้ว่านิยายกับซีรีส์ Dexter ต่างกันอย่างไร สามารถดูใต้ลิงก์ description ได้เลยนะครับ เพราะผมได้ทำคลิปไว้แล้ว โอเค ผมจะต้องเข้าเรื่องได้ละ สิ่งที่ทำให้ซีรีส์หรือนิยาย Dexter มีเสน่ห์ไม่ใช่แค่ตัว Dexter อย่างเดียว ซึ่งจะเป็นตัวร้ายหลัก บอสหลักแต่ละภาค ซึ่งหนังซีรีส์มีบอสตัวร้ายหลักที่ยอดเยี่ยมมาก สี่ขึ้นไปอย่านับ <laughs> โคตรกากเลย ซึ่งตัวร้ายหลักในซีรีส์ได้ inspire จากตัวร้ายนิยายมาหลายจุดมาก และวันนี้ผมจะมาเล่าตัวร้ายหลักตามนิยาย original ให้ฟัง ซึ่งแต่ละคนดิบกว่าตัวร้ายในซีรีส์หลายจุดมาก ซึ่งนิยาย Dexter มีทั้งหมด แปด เล่ม และผมจะเล่าบอสหลักในนิยายแต่ละภาคเรียงตามลำดับของนิยายจากแรกสุดสุดท้ายสุด ผมก็ได้ไปทำการอ่านทบทวนมาคร่าวๆแล้ว มีหลายจุดที่ผมลืมไปเยอะมาก ก็ดีที่ได้รื้อฟื้นความทรงจำต่างๆ ผมเกริ่นมายาวแล้ว โอเค เรามาเริ่มกันเลย คนแรกในนิยายเหมือนกับซีรีส์เลยครับ โดยคนแรกจะคือ The Thai Miami Butcher หรือ Brian Moser นั่นเอง ในซีรีส์จะชื่อ Ice Truck Killer เพราะวิธีการฆ่าจะใช้วิธีเกาเลือดออกจากเหยื่อ ออกทั้งหมดและแช่แข็งและหั่นศพ ซึ่งในนิยายจะไม่ได้จำกัดแค่วิธีเดียว แต่จะกระทำหลายแบบฆ่าแบบสร้างสรรค์ และทุกการฆ่าจะพยายามสื่อความหมายเหมือนการฆ่าของเขาเป็นเหมือนผลงานศิลปะ และทำให้ชาวบ้านประสาทหลอนไปช่วงหนึ่ง และถึงขั้นไม่กล้าจากบ้านเลย และเหยื่อที่ไบรอันเลือกจะไปฆ่าเฉพาะผู้หญิง เหมือนกับหนัง ไบรอันในซีรีส์จะมีทักษะเหมือนกับหนัง ฉลาด รอบคอบ จอมวางแผน จอมบงการ ซึ่งไบรอันจะมีความสามารถกว่า Dexter ในนิยายเล่มแรก เพราะ Dexter ยังน้อยประสบการณ์ แต่หลังๆ Dexter จะนำโด่งกว่า ซึ่งช่วงหลังๆ เมื่อไบรอันรู้ถึงตัวตนน้องของตนเอง ไบรอันเลยเลือกฆ่าไปเรื่อย และเลือกฆ่าแบบเจาะจงกลุ่มเพื่อข่ม Dexter หรือลอกเลียนแบบการฆ่าเหมือน Dexter ในบางครั้ง เพื่อทำให้ Dexter สับสนและถูกเพ่งเล็ง จนสุดท้าย Dexter ก็ตามเกมของไบรอันได้ และจบในบทสุดท้ายของนิยายเล่มที่หนึ่งไบรอันจับเดฟมาและให้ Dexter เลือกระหว่างตนกับน้องสาว ก่อนที่ Dexter จะเลือก มาเรียได้มาขัดและโดน Dexter กับไบรอันร่วมมือกันเก็บ และไบรอันก็ดีกับ Dexter และทำข้อตกลงกันว่าตนจะฆ่าแต่คนไม่ดี และได้หายไประยะหนึ่ง และกลับมามีบทบาทในนิยายหลังๆ ซึ่งส่วนนี้ผมได้เล่าผิดในคลิปก่อน ตัวไบรอันไม่ได้โดน Dexter ฆ่า ซึ่งผมเข้าใจผิด ตอนนั้น Dexter แค่คิดในหัว และดูเหมือนฆ่าจริงๆ และและตอนสมัยนั้นที่ผมอ่านครั้งแรกภาษาอังกฤษผมยังไม่แข็งด้วย ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ หลังจากที่จบนิยายเล่มแรก มาเรียเสียชีวิต และ Dexter โดนเจมส์โดกเพ่งเล็งเรื่องที่เขาสงสัยใน Dexter และจะเป็นช่วงที่ Dexter รู้ถึงพฤติกรรมของลูกๆของริต้าว่ามีความกระหายต้องการฆ่าคน เพราะเหตุการณ์เกี่ยวกับพ่อที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เลยทำให้มีปม Dexter เลยสอนและชี้นำเด็กทั้งสอง และในนิยายไม่ได้มีแค่นั้น จะเป็นนิยายเล่มที่ Dexter ต้องเจอกับฆาตกรที่โคตรจะโรคจิตและรับมือได้ยากมากๆ เขาคือดรดังโก้ซึ่งเป็นอดีตอันดำมืดของโดกในอดีต ดรดังโก้เป็นทหารแพทย์ที่ร่วมสงครามกับโดก สมัยที่โดกเป็นหน่วยพิเศษ โดนศัตรูโจมตีและทุกคนหนีหมดเหลือแต่ดังโก้ที่รักษาเพื่อนอยู่ ดังโก้โดนศัตรูจับสอบปากคำและทรมานมากมาย ดึงเล็บ หั่นอวัยวะ และเอากระจกวางต่อหน้าดังโก้ เมื่อโดนทรมานเพื่อให้ดังโก้เห็นร่างกายตนเองหายไปทีละชิ้น เพื่อสติแตกและสารภาพเกี่ยวกับอเมริกา สุดท้ายทางอเมริกาก็ส่งความช่วยเหลือช่วยดังโก้ได้ แต่ก็ไม่สามารถหยุดไฟแค้นที่เขาโดนเพื่อนๆหักหลังได้ โดนเพื่อนๆทิ้ง ดังโก้ทำการล่าทหารร่วมหน่วยของเขาทุกคน ซึ่งมีจำนวนหลายคนมาก ดังโก้จะจับเหยื่อมาหั่นร่างกายทีละชิ้น ไม่ได้ตัดแขนตัดขาธรรมดา แต่จะหั่นร่างกายของเหยื่อไปชิ้นเล็กๆเหมือนกับลูกเต๋า และเอาเลือดเสียบเข้ากับเหยื่อ เพื่อให้เหยื่อตายช้าที่สุด ยืดชีวิตที่สุด และทรมานถึงที่สุด และเอากระจกวางต่อหน้าเหยื่อเพื่อให้เหยื่อเห็นร่างกายตนเองหายไปทีละชิ้น เหมือนกับสิ่งที่ตนเองเคยโดนในอดีต จนสุดท้ายเขาก็สามารถจับเหยื่อสุดท้ายของเขาได้ ซึ่งคือเจมส์โดก เขากำลังจะทรมานเจมส์โดก แต่ก็มี Dexter เข้ามาช่วย และต่อกรกับดังโก้ได้ ซึ่งสร้างปัญหาให้ Dexter มากเพราะดังโก้รอบคอบและฉลาดสุดๆ และมีทักษะทางทหาร สุดท้ายก็โดน Dexter จับขึ้นเขียง และชิ้นส่วนของร่างกายดังโก้ก็หายไปตลอดกาล ในนิยายเล่มนี้จะเป็นนิยายที่ Dexter รู้ถึงตัวตนสิ่งที่อยู่ในหัว Dark Passenger แท้จริงแล้วมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่ซ่อนเร้นของ Dexter แต่มีตัวตนระดับปีศาจมาเกี่ยวข้อง ไบรอันกลับมาหา Dexter และแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับ Dark Passenger ให้ Dexter ทราบ เพราะไบรอันก็เป็นเหยื่อของมันเช่นกัน ทุกการฆ่าของ Dexter จะเหมือนการบูชาและมอบพลังให้กับมัน และพอ Dexter รู้ถึงเกี่ยวกับตัวตนสิ่งนี้ก็เหมือนมีอะไรปลดล็อกในตัว Dexter ทำให้ Dexter อาละวาดและฆ่าคนไปเรื่อย สุดท้ายก็มีไบรอันมาช่วยและกลับมาปกติ และก็เป็นช่วงที่ Dexter สอนลูกๆของลิต้าเรื่องการฆ่า แต่ Dexter ทราบว่าลูกๆทั้งสองยังไม่พร้อมที่จะฆ่าคนจริงๆ เพราะยังไม่พร้อม และก็เป็นวันปกติของ Dexter ที่ใช้ชีวิตตามปกติ แต่ Dexter รู้สึกเหมือนมีอะไรแอบตามมา แอบ stalk ซึ่ง Dexter รู้สึกกังวลทันทีว่าเป็นตำรวจหรือเปล่า อยู่ๆ Dexter ก็โดนเหมือนคนคนนั้นสะกดจิต เหมือนเป็นเพลงบางอย่างที่ส่งผลต่อภายในหัว Dexter ทำให้สลบและกลุ่มคนเหล่านั้นก็ลักพาตัวลูกๆลิต้าด้วยเช่นกัน ไบรอันมาเห็นและพยายามหยุด แต่ก็โดนกลุ่มคนเหล่านั้นยิงใส่ ไม่ต้องกลัวครับไบรอันยังไม่ตาย แค่โคม่าบาดเจ็บหนัก Dexter ไปที่สถานที่แห่งหนึ่งและทราบว่าตนถูกลัทธิหนึ่งจับ คือลัทธิโมร็อก เป็นลัทธิที่บูชาเทพเจ้าโมร็อก และหัวหน้าลัทธิก็บอกว่าสิ่งที่อยู่ในหัว Dexter คือเทพโมร็อกจริงๆ และพยายามจะปลุกเทพในตัวของ Dexter โดยการบูชายัญลูกๆของลิต้า Dexter ก็ต่อสู้กับคนในลัทธิ แต่ก็ยากเย็นมากเพราะมีจำนวนมาก ลัทธิโมร็อกเป็นลัทธิหัวรุนแรงที่ฆ่าคนเพื่อบูชาเทพเจ้าของตน มีคนจำนวนมากที่เป็นเหยื่อของลัทธินี้ Dexter ก็พยายามต่อกรได้และไปถึงจุดที่ลูกๆของลิต้าจะโดนบูชายัญ โดนบูชายัญโดยการเผา Dexter ปะดาบกับหัวหน้าลัทธิแต่ก็สู้ไม่ไหวเพราะบาดเจ็บที่ต่อสู้ก่อนหน้านั้นมา อยู่ๆหัวหน้าลัทธิก็โดนแทงเข้าที่หลังโดยฝีมือของโคดี้ และโคดี้ก็บอกว่าผมพร้อมแล้วที่จะฆ่าคน ซึ่งหลังจากนั้น Dexter ก็ยอมให้ลูกๆฆ่าคน แต่ก็มีการชี้นำโดย Dexter และหลังจากนั้นก็ได้แต่งงานกับลิต้าและใช้ชีวิตกับครอบครัวของเขา ส่วนไบรอันก็ปลอดภัยโชคดีที่รอดมาได้ แต่ก็ใช้เวลาในการรักษานาน นิยายเล่มนี้จะเป็นนิยายที่มีความเป็นศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างถ่องแท้ ซึ่งฆาตกรหลักที่ Dexter เพ่งเล็งเป็นนักศิลปะที่เอาศพมนุษย์มาเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเขา The Artist คือชื่อของมัน มันคือนักศิลปะโรคจิตที่จะเอาเหยื่อของเขามาฆ่าในวิธีแปลกๆ และจัดรูปแบบศพให้ดูอาร์ตที่สุด และทุกการกระทำจะมีการประชดประชันต่อสังคมและอะไรหลายๆอย่าง เป็นด้านมืดของศิลปะโดยแท้ ซึ่งทุกการฆ่าของเขามีข้อความแอบแฝง ซึ่งทำให้กรมตำรวจไมอามี่หัวหมุนสุดๆ Dexter ใช้เวลาสืบยาวนานมาก จนได้ไปเจอนักศิลปะโรคจิตที่เขาโหยหาที่จะเจอ The Artist คือนักศิลปะที่มีปมในอดีต เขาถูกพ่อของเขาที่เป็นครูศิลปะยัดเยียดศิลปะให้ตนและทรมานลูกเมื่อไม่ถูกใจ จนก่อให้เกิดปีศาจในร่างมนุษย์ที่เห็นมนุษย์เป็นผลงานศิลปะของเขา Dexter ได้ต่อสู้กับ The Artist กับบอดี้การ์ดของเขา จนชนะได้และได้ทำการเอา The Artist มาเป็นผลงานชิ้นเอกของ Dexter และวางประจานต่อหน้าประชาชน ให้ประชาชนเห็นผลงานศิลปะของเขา The Artist กลายเป็นผลงานศิลปะของ Dexter ในนิยายเล่มนี้จะเป็นช่วงที่ในเมืองเกิดปัญหาเรื่องคนสูญหาย สร้างความวิตกกังวลให้ประชาชนจำนวนมาก แต่ประชาชนต่างไม่รู้เลยว่ากลุ่มคนที่หายสาบสูญไปไปอยู่ในท้องของคนคนหนึ่งแล้ว เธอคนนั้นชื่ออารานาเดอะคานิบาล อารานาเป็นเชฟมหาเศรษฐีที่เป็นเจ้าของร้านอาหารหลายแห่งในอเมริกา เชฟที่โด่งดังระดับโลก แต่หลายคนต่างไม่รู้ความเน่าเฟะของเชฟระดับโลกคนนี้ อารานามีห้องใต้ดินสุดลับของเขา ซึ่งจะเป็นที่สำหรับเก็บฟาร์มปศุสัตว์เพาะเลี้ยงของเธอ มีมนุษย์จำนวนมากถูกเธอจับขังและล้างสมอง ให้ทุกคนที่โดนจับคิดว่าตนเป็นสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์ที่รอโดนนายของตนสังหารและเอาไปกิน อารานาทรมานเหยื่อเล่นโดยการตัดชิ้นส่วนของอวัยวะเหยื่อเป็นๆและกินต่อหน้าเหยื่อเพื่อให้เหยื่อรู้สึกทรมานและหดหู่หมดสิ้นความเป็นมนุษย์ มีหลายคนมากที่เป็นเหยื่อของอารานา เด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ คนแก่ ทารก และมีช่วงหนึ่งที่แม่เด็กคลอดลูก และอารานาเอาทารกไปปรุงอาหารต่อหน้าของมารดา ซึ่งเป็นอะไรที่สะเทือนใจสุดๆ เหยื่อโอชาอย่างอารานาจะไม่โดนป่า Dexter เพ่งเล็งได้อย่างไร Dexter ตามสืบและสามารถเข้าไปในปราสาทของเชฟระดับโลกได้ และได้ไปเจอห้องใต้ดินของเธอ และพยายามจะช่วยเหยื่อของอารานา สุดท้ายก็โดนกลุ่มคนเหล่านั้นหักหลังซะเอง และเกือบโดนอารานาจับกิน Dexter เข้าใจว่าการที่ตนหวังดีไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไป Dexter บ้าคลั่งและหลับตา และเปิดตาใหม่อีกครั้งก็ได้เจอคนในห้องขังที่โดนขังร่วมกับตนกลายเป็นก้อนเนื้อที่สะอิดสะเอียน ร่างกายเละแทบไม่เหลือเค้าเดิม เหมือน Dexter หมดสติ และได้ปลุกปีศาจภายในตัวเขามาโลดแล่น Dexter ออกมาจากกรงได้และสังหารอารานา ทรมานอารานาให้ช้าที่สุด ทรมานถึงที่สุด และเชือดอารานาอย่างเย็นชาเหมือนสัตว์ในโรงเชือด ในนิยายเล่มนี้จะเป็นวันปกติที่ Dexter ได้ฆ่าเหยื่อของตน และกลับบ้านตามปกติแต่ดันมีข้อความนิรนามที่ส่งโดยผู้ชายที่ชื่อ The Shadow พยายามแบล็กเมล Dexter เพราะเหมือนมีหลักฐานรูปถ่ายที่ถ่ายจากกล้องเว็บแคมคอมของเหยื่อ Dexter รู้ว่าตนกำลังรับมือกับคนที่มีความรู้ไอทีอยู่ Dexter ไปตามนัดหมายและเจอศพที่ถูกฆาตกรรมคล้ายฝีมือ Dexter Dexter สงสัยและสืบสถานที่นั้น จนเจอตำรวจแห่กันมากระหน่ำมาที่สถานที่เกิดเหตุทำให้ Dexter เกือบซวย The Shadow ได้กระทำแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง มีหลายคนมากที่ถูกสังหารโดยการพยายามแบล็กเมลของ The Shadow ซึ่งมีถึงจำนวนหลักสิบบวกที่ถูกฆ่าโดย Shadow เป็นฆาตกรที่รอบคอบและฆ่าแบบสมบูรณ์แบบสุดๆ Dexter เพ่งเล็ง Shadow เป็นเป้าหมายของตน และพยายามเก็บปิดปาก Dexter สืบเจอชื่อได้ แต่ดันซวยที่โดนตำรวจสงสัยและไม่มีโอกาสที่จะไปฆ่า Dexter เลยขอพี่ชายของตนไบรอันไปฆ่าให้ สุดท้ายก็เป็นใครก็ไม่รู้ที่โดนเอาชื่อมาใส่ Shadow แฮกระบบฐานข้อมูลชื่อ จนสุดท้าย Shadow ปลอมตัวเป็นครูลูกเสือ และพยายามจะฆ่าลูกๆลิต้า เพื่อทำให้ Dexter เสียใจ สุดท้ายก็โดนเด็กหักเหลี่ยมใส่ และโดนเด็กทั้งสองจับขึ้นเขียงเพราะ Shadow ไม่รู้ว่าเด็กสองคนนี้โดน train มาเหมือน Dexter แล้ว Dexter ก็มาร่วมและสังหาร Shadow ได้ Shadow คือวัยรุ่นที่มีความรู้ไอทีระดับสูง เคียดแค้นใน Dexter เพราะ Dexter ฆ่าพี่ชายของตนเอง และคลั่งไคล้ใน Dexter ในเวลาเดียวกัน เป็นฆาตกรที่ดึงเกมมาก และสร้างความกดดันให้ Dexter สุดๆ เพราะ Shadow ฉลาดสุดๆ และมีความรู้ไอทีที่สร้างปัญหาให้ Dexter สุดๆ ในนิยายเล่มนี้เริ่มเรื่องจะเป็นช่วงที่มีซีรีส์ใหม่กำลังจะประกาศ ซึ่งเป็นซีรีส์หนังฆาตกร มีกองถ่ายหนังนั้นเข้ามาขอความช่วยเหลือจากกรมตำรวจไมอามี่เพื่ออยากเก็บข้อมูล ทางดาราหนังก็ได้จับคู่กับคนในกรมตำรวจ เพื่อศึกษาข้อมูลต่างๆ ตัว Dexter ได้จับคู่กับดารานำสุดโด่งดัง พระเอกของหนังนั้นอย่างโรเบิร์ตเชส โรเบิร์ตเชสพอเห็นการทำงานของ Dexter ก็รู้สึกถูกใจ Dexter มาก ตนคิดว่า Dexter เป็นเพื่อนรัก คอยมาหาบ่อยครั้งจนถึงขั้นน่ารำคาญ และทำตัวแบบโรคจิตสุดๆ แบบโคตรเกเรเลย ตาม stalk Dexter ทุกหนแห่ง คอยตามดู Dexter Dexter รู้สึกรำคาญดาราคนนี้ เลยบอกให้เลิกติดตามตน เพราะว่าสามารถสร้างปัญหาให้ Dexter ได้ตอน Dexter จะล่าเหยื่อ โรเบิร์ตก็ยอมและเลิก stalk Dexter แต่สิ่งที่มันทำต่อไปก็คือการจ้างนักสืบไปสืบ Dexter แทน ซึ่งตอนผมอ่านผมนี่ปวดหัวกับมันเลย และโรเบิร์ตก็คือตัวร้ายในนิยายภาคนี้ โรเบิร์ตเป็นดาราหนังสุดโด่งดังที่ชอบทำตัวกร่างเป็นศูนย์กลางจักรวาล ถ้าตนอยากได้อะไรตนต้องได้สิ่งนั้น จนถึงขั้นอยากจะฆ่าริต้าและแย่ง Dexter มาเป็นผัวเลย โคตรเกเร ถ้าเป็นดาราหนังที่มีนิสัยแปลกๆก็ว่าไปอย่างสิ แต่ไอตัวโรเบิร์ตคือปีศาจในร่างมนุษย์ดีๆนี่เอง โรเบิร์ตมีงานอดิเรกคือการหาเหยื่อที่เป็นเด็ก และก็ทำเรื่องอย่างว่าและฆ่าเด็กทิ้ง ฆาตกรฆ่าคอขอเด็ก โคตรเลวสุดๆ ฆ่าเด็กมานับไม่ถ้วน Dexter รู้เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของโรเบิร์ต และพยายามจะจัดการแต่โรเบิร์ตเอารูปภาพที่นักสืบถ่าย Dexter ได้ ที่เป็นภาพ Dexter กำลังพยายามตามสืบเหยื่ออยู่ โรเบิร์ตรู้แก่ใจว่า Dexter เป็นฆาตกร และสารภาพให้ Dexter ฟัง หวังว่าจะเป็นคู่หูฆาตกรกับ Dexter ได้ Dexter ก็ตอบแบบส่งๆว่าได้ และวางแผนจะเก็บโรเบิร์ต โรเบิร์ตรู้แก่ใจว่า Dexter เล็งที่จะฆ่าตนอยู่ เลยทำการจะเอาลูกสาวลิต้ามาเป็นเหยื่อของตน เพื่อให้ Dexter เจ็บใจและโมโห แต่ตัวโรเบิร์ตก็โดนเอสเธอร์ฆ่า ด้วยความช่วยเหลือจาก Dexter Dexter กลับบ้านมาพร้อมกับลูกสาวของตน แต่ก็พบศพลิต้าที่นอนตายอยู่ที่บ้าน ซึ่งโดนโรเบิร์ตฆ่าก่อนหน้านั้น เป็นนิยายเล่มที่ทำให้ Dexter ดำดิ่งสุดๆ และเศร้าเสียใจสุดๆ เพราะ Dexter ก็เริ่มรักลิต้าแล้ว ไอโรเบิร์ตโคตรร้ายเลย ทำ Dexter โคตรเจ็บแสบ ในนิยายเล่มนี้จะต่อเนื่องจากนิยายภาคเจ็ด ลิต้าโดนโรเบิร์ตฆ่า และ Dexter โดนใส่ร้ายหาว่าเป็นคนที่สังหารลิต้า Dexter โดนจับ แต่ก็มีไบรอันเข้ามาช่วยพา Dexter แหกคุกได้ แต่ซวยซ้ำซวยซ้อน ลูกๆของ Dexter ทุกคนเป็นอันตราย โดนหัวหน้าแก๊งมาเฟียจับมาเป็นตัวประกัน สาเหตุที่จับเพราะว่าตัวไบรอันได้ทำการไปสังหารคนในแก๊ง และขโมยเงินจากตู้เซฟมา และรู้เข้าว่าตัวการหัวหน้าแก๊งนี้แท้จริงแล้วคือหัวหน้ามาเฟียที่เป็นคนสังหารแม่ของ Dexter และไบรอัน ราอูลนี่เอง ราอูลเป็นหัวหน้ามาเฟียที่อำมหิตเกินมนุษย์ สังหารคนอย่างซาดิสและบ้าคลั่ง ยกตัวอย่างกรณีแม่ของ Dexter ในซีรีส์แม่ Dexter โดนหั่นศพเพราะเหมือนจะติดหนี้ แต่นิยายแม่ Dexter โดนราอูลตามจีบ แต่แม่ Dexter ไม่รับปฏิเสธ ตัวราอูลเสียใจและเต็มไปด้วยความโกรธ เขาทำการจับแม่ของ Dexter มา และลูกๆของเธอทั้งสองมา ขอขอแม่ Dexter ต่อหน้าลูกทั้งสอง และหั่นศพแม่ ให้เด็กทั้งสองดูแม่ตนเองตายต่อหน้า คือเป็นอะไรที่สะเทือนใจสุดๆ นิยายโหดจริงๆ ตัวไบรอันและ Dexter วางแผนทุกอย่างที่จะเก็บราอูลและคนในแก๊งทั้งหมด ตัวราอูลก็ได้ทำการนัดให้มาส่งของที่เรือยอชต์ ตัวราอูลต้องการเงินที่ไบรอันขโมยแลกกับลูกๆ Dexter ซึ่งราอูลวางแผนอยู่แล้วว่า ถึงแม้ว่าได้เงินก็จะเก็บปิดปากฆ่าหมดอยู่ดี ไบรอันกับ Dexter วางแผนติดตั้งระเบิดที่เรือยอชต์ ไบรอันและ Dexter ก็มาตามนัดหมาย ราอูลยิงปืนขู่เล่นๆที่เรือเพื่อให้ไบรอันและ Dexter กลัว แต่ดันซวยไบรอันโดนระเบิดที่ตัวเองติดตั้งระเบิดใส่ ไบรอันเสียชีวิตต่อหน้า Dexter Dexter อาละวาดอย่างบ้าคลั่งเหมือนโดน Dark Passenger กลืนกินแล้ว Dexter ฆ่าทุกคนในแก๊งราอูลอย่างโหดเหี้ยมเหมือนมีพลังเหนือมนุษย์ สุดท้ายจบที่ราอูลเหลือแค่ราอูล ตัวเดฟยิงราอูลและพาลูกๆ Dexter หนี ตัว Dexter อาสาอยู่เรือต่อเพื่อหวังว่าจะทำลายหลักฐานต่างๆ สุดท้ายแฮร์รี่ก็เป็นภาพหลอนมาหา Dexter และบอกว่า Dexter มีค่ากว่าที่จะโดนปีศาจกลืนกิน มีค่ากว่าที่จะเป็นแค่เครื่องจักรสังหารของปีศาจ ตัว Dexter ละอายตนเองและได้ระเบิดเรือพร้อมกับตนเอง และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเจอ Dexter อีก และก็เป็นจุดจบของนิยาย Dexter นี่คือข้อมูลสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับตัวร้ายในแต่ละภาคของนิยาย Dexter ซึ่งผมไม่สามารถที่จะเจาะลึกแต่ละคนและเล่าละเอียดได้เพราะคลิปจะยาวเกินไป ซึ่งแต่ละคนมีความน่าสนใจและตึงเอาเรื่อง และตัวร้ายในซีรีส์ก็ได้ inspire แรงบันดาลใจมาจากนิยายส่วนใหญ่ และก็เหมือนผมได้สรุปคร่าวๆเกี่ยวกับนิยาย Dexter แต่ละภาคสั้นๆให้ด้วย ถ้าหากรู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวร้ายในนิยาย Dexter หรือหนังก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ พร้อมอ่านทุกคอมเมนต์ครับผม ขอรบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้มากๆครับผม ขอบคุณมากๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
How else would I catch the worm?
Yeah, I'm so excited about today's surprise, I practically sprang out of bed. You ready for this?